โรเทส โรเทส กราบสวัสดีครับ ผมพี่รักพลเสบียงนะครับวันนี้กลับมากับเกม Garena Free Fire นะ ก็หายกันคิดถึงกันนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ใกล้ จะปีใหม่แล้วหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย นะ วันนี้ มากับ ชุดตัวละครผู้หญิงนะ นี่ตัวอะไรโครโนนะ ตัวนี้ชุดฟรีนะ อ่าแล้วก็วิธีที่จะอะไรนะ สามารถที่จะเข้าไปในรับชุด สวยๆแบบนี้นะ ก็มาที่ตู้ตรงนี้นะอ่ามันก็จะมีความคืบหน้า ความคืบหน้าภารกิจเอ่อครบปุ๊บก็จะปลดล็อกมาแล้วก็มาที่สมบัติ โครโนนะ อันนี้จะเร็วกันนิดนึง อ่ามันจะมีแบบธรรมดา ถ้าแบบพิเศษนี่จะเป็นชุดเนี่ยนะ เราต้องมีเหรียญเนี่ยนี่ต้องมีเหรียญอันนี้ เวลาจบเกมหรือว่าฆ่าศัตรูมันก็จะให้ทีละสองเหรียญสามเหรียญนะ เนี่ยก็สุ่มสุ่มแต่อันนี้เราสุ่มพี่สุ่มเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นชุดที่สวยมากมีทั้งหมดห้าชิ้นนะ มันจะมีตัวผู้ชายตัวผู้ชายนั้นเสียตังค์ นะ กดสุ่มไปครบเจ็ดครั้งก็จะได้ตามรูปด้านข้างขวาเนี่ยมี บัตร อี โว บัตรไดมอนด์ บัตรโกนะ พอเราแลกครบแล้วก็จะได้ชุด นะ อันนี้ก็จะเป็นด่านใหม่นะ ด่านใหม่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับพี่ตุ๋นอีกทีแล้วก็หมวดใหม่อีกหมวดหนึ่งใส่เดียว อันนี้มันอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่เราจะไปที่หมวดหมวดมอไซค์แต่ก่อนที่จะไปหมวดมอไซค์เนี่ย เราจะไปดูที่ cutscene เรามีอย่างกับหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู cutscene กันดีกว่า cutscene cutscene โหลดนานจัง cutscene โหลดนานจังเลย นี่หลังจากเวลาที่ผ่านมานี่ ในที่สุด โลกทั้งสองประสานเป็นหนึ่ง ประสานยังไงเอากาวแปะเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะ ประตูมิติเออโอ้เกิดอะไรขึ้นอเวนเจอร์หรือไง เออ โอ้ฝูงโดรน ฝูงโดรนเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยิงกันเจ้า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  เพื่อโอ้โหกำลังโดนหลบหลบแบบดิจิตอล เฮ้ย ระเบิด แต่อือหือม้วนตัวแบบนี้ ให้ยิงอะไรเนี่ยยิงโดนนี่อ่ะ นี่อ่ะปืนอักด้วย เอ้าทำไมอักเป็นอักดีแท็กเนี่ย มาใส่อักไอ้นี่มานี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่ นี่ นี่นี่ ยิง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  อือหือ หัว ระเบิดต่อ ช่วยช่วยด้วยโอ้มึนหัว
Nope.
โอ้โหกระสุนตาม อุ้ยใครขับรถมาโอ้โหพี่โด พี่โดมาแล้ว ช่วยน้องด้วย นี่ โอ้โห โดนพังกันเลยทีเดียว นี่ บาเรียมาแล้วโอ้โห นี่ นี่กระสุน วันเต็ดเป็นเนี่ยกระสุนไซโค้ง <laughs> โอ้โหเตะโดน นี่ take cover อยู่ใกล้ๆฉันไว้ ลุยเลย นี่ คุ้มกันด้วย นี่ฝีมือไม่เลว เพื่อ เกิดอะไรขึ้น เอ้า
Vamos pra cima.
ปิดฉากพวกมันเลยนี่ เพื่อทะลุมาอีกมิติหนึ่ง เนี่ยเวลาเอ่อหน้า loading อ่ะเรามองบนฟ้านะมันจะเป็นโลกสองโลกนะ เออ เอาลงมาอีกโลกหนึ่ง เป็นเครื่องอะไรเนี่ย
Hello, motherfucker.
โอ้โหยิง missile ม้วนตัวหลบอุ้ย บาดเจ็บไปหลายนาย เพื่อนเราโอ้โห เราวิ่งหนีมาเอื้อ
Nope.
โอ้โห นี่ระวังด้วยนี่มี cutscene อันนี้อะไร อ๋อน้ำแข็ง เอื้อ หลบแบบดิจิตอล เอ้ยโอ้โหเอ้ยไหนเราโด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 นสักที เอื้อเออไม่เป็นไรโอ้โห เอ้ายังไม่หมดอีกอะ อ้วระเบิดแล้วเครื่องพัง เกิดอะไรขึ้น เก็บ โยนเข้าไป นี่เดาะเหลือเวลาอีกแกนกลางฮะอีกนาทีไงนาทีสิบวิเห็นแวบๆ ไปเข้าไปในแกนกลาง โอ้โหระเบิดกระตูมตาม
Lutei centenas de batalhas em milhares de universos.
ผ่านโลกมากมายต่อสู้กัน มากกว่าพัน ครั้งโอ้โห
Venha comigo para o próximo sobrevivente.
ฉันจะพาเธอไปด้วยกัน นี่ สแกนวาร์ป แน่อันนี้ก็จะเป็นหมวด อ่า อยู่กับพี่โดนะแล้วพร้อมกระดานใหม่ด่านใหม่จะมีรถนี่นะ เดี๋ยวค่อย มาพร้อมกับพี่ตุลนี่เห็นเปล่า มองขึ้นบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้านี่จะเป็นโลกที่เราทะลุมาอยู่อีกโลกนี้นะนี่ ก็อันนี้ก็ อันนี้เป็นชุดนะชุดตัวละคร อืมโมโค ประเทศไทย <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะหน้าล็อบบี้นะ เออ พอ เข้ามาในหน้าล็อบบี้ปุ๊บมันจะมีกดวาร์ป วาร์ปไปได้ปะ อ๋อวาร์ปไม่ได้นะอ่าทะลุมิติไปนู่นข้างบน
Nope.
อ่าสวยงามสวยงาม นี่เรา มา ชูแวบชูแวบกับพี่โดก่อนแน่ screenshot แน่แล้วก็กด screenshot ปั๊บแน่ นี่หามุมสวยๆอ่าเต้นพร้อมพี่โด เต้นพร้อมพี่โด หนึ่ง นี่เอ สวยงามอะชูแวบ มารอเออจริงด้วยมันมีท่าเตะฟุตบอล
Nope.
เฮ้ยอันนี้ท่า ชู <laughs> อันนี้ท่า อ๋อท่าฟุตบอลออกไปแล้วนะจริงๆไอ้ตรงที่เป็นเนี่ยอันเนี้ยรูปเนี้ยมันจะเป็น ดอกฟุตบอลนะ อ่าโอเคสวยงาม ก็ จบประมาณนี้สำหรับเอ่อชุด รับชุดตัวละครฟรีนะแล้วก็เอ่อ cutscene สวยๆจากพี่โดนะ ก็
Wow.
คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเล่นในด่าน มอไซค์เนี่ยนะ ชื่อว่าอะไร <laughs> มองไม่ทัน นี่นี่นี่ด้านด้านด้านซ้ายนี่แบบเออซูมเข้าซูมออก อ่า เลื่อนมุมมองได้นะ โอเคครับ สำหรับ วันนี้นะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพี่รักพลเสบียงด้วยนะ แล้วจะมีคลิปอะไรใหม่ๆคอยติดตามชม แล้วก็ด่านใหม่ หมวดแข่งรถ แล้วก็ตามด้วยใส่เดี่ยวนะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่ด้วย ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สุขภาพแข็งแรง นะจ๊ะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย